พี่เพิ่งกินน้ำอาหาร ทุกคนอ่ะพูดเวลาทุกคนมาเม้นต์อ่ะ รู้ป่ะ บางคนพวกผมไม่รู้จักเลย สมมติมาเม้น10 คนอ่ะ100 คน100 คนบอกว่าผมมีไม่มีใครหรอกบอกว่าไม่มีทุกอย่าง ทุกคนบอกว่ามีทุกอย่างหมด ห้าคุณสมบัติทั้งหมดอ่ะมีทุกอย่างหมด แต่ อ่ะถ้าสมมติเป็นผมหรือเป็นคนดูหรือเป็นใครที่ดูพวกเรามาตลอด เราก็จะมองแค่คนที่เราเคยเห็นเรารู้จัก เป็นหลักก่อน เข้าใจใช่ไหม สิริโชคดีจัดจัดผมพูดแค่นี้แหละ ที่เข้าตาพี่แบงค์เฮี้ย แต่สิริโชว์ความพยายามครับ สิริโชว์ความพยายามมาก เช่นหนึ่งสิริมาฟาร์ม สิริเข้ามาตลอด สิริหาอะไรเล่นตลอด สิริมี character ที่เด่นชัดเป็นของตัวเอง เนี่ยสิริมีครับ คนดูไม่ใช่พวกผมไม่เจอสิริแล้วผมไม่ดูนะเว้ย พวกผมแอบไปดูหมดอ่ะ ก่อนที่จะเข้าดูไว้พวกผมก็แอบไปดูหมดอะว่าเขาทำอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าจะรับใครแล้วแบบนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น เข้าใจใช่ไหม
ลุงอยากกินเด็กอะ
เด็กไม่ได้
สิริเหรอเข้าดิเข้าดิเข้ากูดีๆเลยเข้าแบบเข้าหลังกูเลยสิริอะ ประมาณนั้น คิงต้องสมัครทางไหนฮะ นี่ คิงรับไปพิจารณาทำเวลาเล่นเยอะ มามืดมามืด อันนี้มามืด แล้วเดี๋ยวเชื่ออะไรมีดาราหลายคนทักมาครับ ทักผมมาอยากเข้า อยากเล่นด้วยอะไรเงี้ย ใครได้ก็โชคดีนะครับ1 ใน 1,000 1 ใน 1,000ครับ1 ใน 1,000หลักพันคนเลยครับ สู้ๆ อ่ะคนดูสังเกต character แต่ละคนในดูไว้มีหมดทุกคนมี character หมด สังเกตดีๆสังเกตดีๆ อ่ะช่วยกันไล่มาสิคนแรกเป็นยังไงใครเป็นยังไงอ่ะคนดูรู้หมด ตอนนี้ที่โดนเชียร์เยอะที่สุดน่าจะเป็น อาสองจุงจิ วาน้อย ใครอีกวะ กระแสนะครับหมายถึงกระแส แต่ถ้าในดูไว้อ่ะครับ ไม่บอกแหละ สุดท้ายคำตัดสินอยู่ที่17คนครับผมแต่ผมว่าไม่ถึง17เพราะว่าสิริน่าจะยังไงก็ได้ปีเตอร์ยังไงก็ได้ แบ็คยังไงก็ได้ แล้วก็ เสียงหลักคือพี่แบงค์เสียงสองคือบังเสียงสามคือพี่โบ๊ท เสียงสี่เสียงห้าจะมีผมโทนี่ แล้วก็พวกบิลลี่อะไรเงี้ยโวยๆกันไป ก็หลักๆอ่ะเอาง่ายๆหลักๆอ่ะ เยอะ <laughs> เหรอเกียร์นักสะสมลูกไอ้พวกเวน อ่า มืด มืดด้วย อ่ะ
ช่องในมีใช้โชคชัยมีวัว
มืดมีอะไร
ขอบคุณนะครับ
มีความเอ๋อของมันเนี่ย เดี๋ยวเล่า character ทุกคนให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังหนึ่ง พี่เฉิน รู้อยู่แล้วอ่ะรู้อยู่แล้ว
ทำอะไรอะน้องชายทำอะไร
ผมกำลังดูคนที่สมัครเข้าแก๊งเราอยู่ครับ
มีเฟี้ยวๆไหม
ก็รู้อยู่แล้วนี่ ฮะ มีเฟียวๆไหมมี
สรุปเราจะเอากี่คนนะ เอาคนเดียวเหรอ
น่าจะคนเดียวก่อนครับ
คนครับ
ครับผม
รับแทงมันแร่ใต้น้ำไหม
อะไรนะ
แร่ใต้น้ำ
แร่ดำน้ำหลอมยัง
ครับ ล้อมแล้ว
มีกี่อัน
น้ำเงิน35แดง8
แล้วทำไมเองไม่ขายล่ะครับ
เออทำไมเองไม่ขายแล้วเอามาเป็นเงินมาแทง อันนี้ก็มีเหตุผลไปไปไปกับนันไปขายมาก่อนไป
ขายใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ เออก็มีเหตุผล
พี่เฉินเลยอ่ะพี่หลงรู้อยู่แล้ว พี่หลงพูดน้อยต่อยหนักแต่พูดเวลาพูดแล้วพูดหนัก ดัมโอเวอร์เหรอไม่มีทางมีโจ๊กแล้ว อย่างเอาง่ายๆนะ อย่างผมก็รู้อยู่แล้วนะเราดูกันมานานแล้วเนาะรู้ character กันอยู่แล้ว เฮียบริสุทธิ์เฮียบริสุทธิ์โทนี่ก็รู้อยู่แล้วจงรักภักดีสุดๆนะฮะ แล้วเป็นคนที่เก่งเกือบทุกอย่าง ส่วนบังก็จะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เห็นไหม character แล้วก็ สำคัญเลย อยู่ด้วยกันอะ หากระจาย หากระจาย บ้ากามเฮ้ยพวกอย่าว่าข้าสิวะพี่โบคือหืดสุด จอนอะโอเค ทุกคนเล่นอาวุธเป็นหมดสังเกตดีๆมีแค่แบ็คที่คอมยังไม่ไหวแล้วก็มีแค่สิริแต่หลักๆดูไว้ที่อยู่ด้วยกันมา ทุกคนเป็นอาวุธหมดเลยเป็นอาวุธหมดเลยเพราะอะไรเพราะเมืองเราเล่นอาวุธ ถูกไหม ไอ้แจ็คเหรอไอ้เชี่ยปล่อยมันตีกะหรี่ไปเถอะไอ้เหี้ยมันโอ้อยากจะพูดไอ้แจ็คอะ ไอ้หนังหมาให้มันตีกะหรี่เชื่อกู เหี้ยเวลาไม่มีแล้ว อ่ะผมถามคนดูหน่อย คนดูคิดว่าคนที่เข้าบาร์พวกผมต้องการอะไรบ้างที่สุด เวลา จริงๆเวลาสำคัญที่สุดเลย เวลากับความที่เป็นกันเอง แล้วก็จะได้สนิทข้างนอก แอบ spoil ด้วยนะ อาจจะมีสังกัดอยู่ด้วยนะฮะถ้าอยู่ด้วย ขยันใช่ฮะ แล้วประเด็นเลย อาวุธ ถ้าบอกอาวุธไม่เป็น ต่อยก็สอนพอกันได้ ก็ยังมีผมต่อยเป็นโทนี่ก็ต่อยเป็น พี่บงยังต่อยไม่ค่อยเก่งเพราะผมก็ยังค่อยๆสอนค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ได้ซีเรียสอ่ะอ้วน พูดถึงอ้วน เป็นหนึ่งในรายชื่อนะครับผมบอกไว้ก่อน คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด ของหลายๆคนนะฮะ ไม้ก็สอนได้พีเตอร์ก็เก่งผมก็พอเล่นเป็น
เฮ้ยหยินหูดับปะวะ
มีด
ฮัลโหล
ก็สอนกันโอ้โหได้หลายคนเลย
หูดับ
อะไรอีกอะมาเชเต้ด้วยสอนได้หมดอะ